สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนตุลาคมปี 2568 ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอาไปเครียดนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น แล้วก็ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟัง ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ 8 ดาบ Justice นะคะ 2 ถ้วย Judgment 7 เหรียญนะคะ 1 ไม้เท้า 7 ดาบ King ถือถ้วย 4 เหรียญ แล้วก็ใบสุดท้ายเป็นไพ่ซันนะคะ ปิดท้ายค่อนข้างดีมากๆ เพียงแต่ว่าในเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีเมษอาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้คุณต้องต่อสู้ฝ่าฟันอยู่บ้างนะคะ ปัญหามีเข้ามาเราก็ค่อยๆแก้ไขกันไป อย่าไปกลัว อย่าไปเครียดนะ เพราะว่าหนักหน่วงเพียงใด สาหัสสากรรจ์แค่ไหนคุณก็สามารถผ่านไปได้นะคะ ก็ค่อยๆแก้กันไปทีละเรื่องทีละเปาะ อย่าลน อย่ากลัว เพราะว่าปัญหาบางทีมันก็อาจจะเป็นปัญหาเดิมๆที่เราพบเจออยู่บ่อยๆนะคะ มันอาจจะสร้างความ ไม่สบายใจบ้างนะ แต่สุดท้ายแล้วก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะคะ หรืออาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องท้าทายใหม่ๆเข้ามา ให้คุณต้องตัดสินใจ ให้คุณต้องลงมือทำ ก็ขอให้ค่อยๆทำ ไม่ต้องเร่งรีบ เพิ่มความสุขุมรอบคอบนะคะ แม้ว่ามันจะเป็นงานในหน้าที่ใหม่ๆที่เราไม่เคยทำ เราก็พยายามเรียนรู้นะ หาข้อมูล หรือปรึกษาคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ ก็จะทำให้เราสามารถทำงานได้สำเร็จได้นะคะนะก็ขอให้เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของเรานะใครไม่เชื่อมั่นเรานี่ช่างเขา เราจงเชื่อมั่นในตัวของเราเอง ก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จดังที่ใจคุณปรารถนาได้นะคะ แล้วก็การทำงานนั้นไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตาม ขอให้คุณ จงซื่อสัตย์นะกับอาชีพที่คุณทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ สิ่งที่ถูกต้องไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหน มันก็ย่อมเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอ อย่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดศีลธรรม หรืออะไรที่มันผิดกฎหมายนะมิฉะนั้นชีวิตเราจากที่กำลังจะดีอาจจะตกต่ำได้นะคะ ชีวิตจะดีไม่ดีมันก็อยู่ที่นะการกระทำของเรา ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นทำดีย่อมได้รับผลของการกระทำดี แต่ว่าถ้าเราทำสิ่งไม่ดี เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะ ก็ต้องรับผลของการกระทำนั้นด้วยนะคะสำหรับใครที่ทำงาน ที่ต้องเกี่ยวข้องกับกฎหมาย อาจจะเป็นทนายความอัยการผู้พิพากษานะสิ่งที่ต้องมีก็คือความยุติธรรมนั่นเองนะคะ รวมถึงงานในลักษณะของการตัดสินอย่างเช่น คุณอาจจะเป็นกรรมการ ตัดสินการประกวด ตัดสินเรื่องของกีฬาก็ได้นะคะ ซึ่งเราก็ต้องไม่ลำเอียงนะคงไว้ซึ่งความยุติธรรมแล้วก็ความถูกต้อง คุณก็จะได้รับการยอมรับมีชื่อเสียง แล้วก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะหรือบางท่านอาจจะเป็นเดือนที่อยากจะจัดระบบระเบียบชีวิตใหม่ก็ได้นะสิ่งที่วางแผนไว้บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นตามแผนนะคะ อาจจะด้วยมีสิ่งที่มันเหนือการควบคุม เราไม่สามารถจะ control มันได้นะแต่ตอนนี้เหมือนคุณอยากจะ reset ใหม่นะคะ จัดระเบียบชีวิตใหม่ จะได้รู้ว่าในเดือนนี้จะต้องทำอะไร หรือมีอะไรที่ต้องระมัดระวัง ก็เป็นการที่เหมือนคุณมีสติมากขึ้นกับการใช้ชีวิตซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะหรือการทำงานอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของเป็นการให้คำปรึกษาหรือให้กำลังใจก็ได้นะคะ อาจจะได้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ได้ทำงานกับเพื่อนใหม่กับทีมงานใหม่ๆนะคะมีโอกาสได้เจอเพื่อนคู่หู อาจจะเป็นเพื่อนคู่คิดนะคู่ทุกข์คู่ยากก็ได้ ที่ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีหรือถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะมีคู่ค้าใหม่ๆ มีการคอลแลบธุรกิจกันกับธุรกิจอื่นนะคะ หรือมีเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนนะซึ่งจะลงทุนกับใครนั้นก็ดูเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงทุนกับเพื่อนนะลงทุนทำธุรกิจกับคนในครอบครัวกับคนที่คุณรู้จักกับใครก็ตามนะคะ ก็อย่าไว้ใจนะเราควรที่จะมีเรื่องของการทำเอกสารสัญญาที่มันแสดงถึงผลประโยชน์ให้ชัดเจน อย่าสัญญากันโดยคำพูดนะคะคำพูดลอยๆ เหมือนรับปากกัน หรือสัญญาใจอันนั้นอย่าทำเด็ดขาด เพราะว่ามันอาจจะส่งผลเสียกับเราในอนาคตก็ได้ เราอาจจะถูกเอาเปรียบ หรือมีเรื่องของการโกง การไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะทำอะไรควรจะสุขุมรอบคอบ มีหลักฐานที่มันชัดเจนนะคะ มีสัญญาที่มันเป็นสิ่งที่จะบ่งบอกถึง การที่เราจะไม่โดนเอาเปรียบในอนาคตนะก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะดวงการเงินนะสำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ก็ค่อนข้างสดใสนะคะนะหาเงินได้มากขึ้นหยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองรวมถึงคุณจะเจอลู่ทางในการทำเงินใหม่ๆนะคะอาจจะด้วยคุณค่อนข้างขยันด้วยนะยิ่งขยันทำมาหากินก็จะยิ่งมีเงินเข้ามาจากหลากหลายช่องทางบางท่านนะคะอาจจะได้เงินพิเศษจากการทำงานล่วงเวลาทำงานจ็อบเล็กจ็อบน้อยบางท่านอาจจะเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้นะรับงานพิเศษในช่วงนอกเวลางานหลักก็มีโอกาสที่จะได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงจากการใช้ความรู้จากทักษะในตัวคุณที่มีนั่นแหละที่มันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นค่าจ้างแปลเปลี่ยนเป็นเงินนะคะเนี่ยเงินมันลอยในอากาศอยู่ที่ว่าคุณจะคว้าได้หรือเปล่านะเราก็ต้องแสวงหาขนขวายอะไรที่มันเป็นเงินเป็นทองได้ก็ลงมือทำนะคะเหนื่อยหาเงินนะในตอนที่มีแรงยังดีกว่าตอนที่ไม่มีแรงแล้วต้องหาเงินช่วงนั้นนะมันจะลำบากมากกว่าแต่ก็ต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยนะไม่ผิดกฎหมายนะคะก็จะเป็นผลดีนะกับชาวราศีเมษนะคะแล้วก็เป็นเดือนที่ หลายท่านอาจจะมีการบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆก็ได้บางท่านกำลังเริ่มต้นทำงานที่ใหม่เรียนรู้หน้าที่การทำงานอย่างขมักเขม้นนะคะก็ขอให้แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริงแล้วก็ขวนขวายความรู้อยู่เสมอก็จะยิ่งทำให้มีคนเล็งเห็นในความสามารถของเรานะมีโอกาสผ่านโปรผ่านการพิจารณาให้เข้าทำงานหรือถ้าเป็นเรื่องของการสอบแข่งขันนะคะสอบเข้าทำงานสอบเลื่อนขั้นสอบเข้าเรียนล้วนแล้วนะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังเพียงแต่ว่าเราก็ต้องพยายามด้วยนะพอบอกว่าจะชนะได้รับการคัดเลือกแล้วเราไม่ทำไม่ลงมือทำไม่พยายามชัยชนะหรือความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นได้ยากนะคะเหมือนกับว่าความสำเร็จมันก็อาจจะมาจากการลงมือทำจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ความมีไฟในตัวคุณนั่นแหละที่จะผลักดันทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้หลายท่านอาจจะมีเป้าหมายใหม่ๆนะคะเป้าหมายในการหารายได้เพิ่มเป้าหมายในการที่จะทำอะไรใหม่ๆเพื่อที่จะทำให้มีเงินเข้ามาก็ได้นะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีคุณกำลังจะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือไม่คุณอาจจะได้รู้จักกับคนเก่งนะคนที่มีความสามารถได้ทำงานร่วมกันเหมือนเราก็อาจจะได้ทักษะดีๆหรือไอเดียอะไรใหม่ๆที่จะสรรสร้างทำให้มีเงินเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะแต่เรื่องเงินก็ระมัดระวังด้วยจะลงทุนอะไรเพิ่มเติมลงทุนกับสิ่งที่มันเสี่ยงนะคะต้องรอบคอบด้วยอาจจะต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีอย่าลงทุนอะไรที่มันใหญ่เกินตัวเดี๋ยวมันจะสร้างความกดดันไม่มีใครกดดันเราเรานี่แหละนะคะจะกดดันตัวเองนะทำในแบบที่ เล็กๆไปก่อนค่อยๆเติบโตไปอย่างมั่นคงมันจะปลอดภัยมากกว่าอย่าให้ความ ใจใหญ่นะความที่อาจจะอยากจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะต้องระมัดระวังเพราะว่าความสำเร็จเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาค่อยๆไปทีละขั้นตอนมันจะปลอดภัยแล้วก็มีความมั่นคงได้มากกว่านะคะนะแล้วก็มีดวงนะที่อาจจะใช้เงินไปกับเรื่องของการซ่อมแซมบ้านนะคะอาจจะฝนตกหลังคารั่วนะหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านชำรุดเสียนะซึ่งเราก็ต้องซ่อมนะคะอันไหนซ่อมได้ก็ซ่อมอันไหนที่ซื้อใหม่นะมาแทนของเก่าก็รีบซื้อนะรีบเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยทั้งตัวคุณแล้วก็คนในครอบครัวยิ่งถ้าเป็นพวกระบบไฟนะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆชำรุดนี่ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ามันอาจจะสร้างเป็นอันตรายนะกับตัวเราได้นะต้องระมัดระวังนะคะทั้งต่อเติมบ้านรีโนเวทบ้านใหม่นะซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงทำให้ดีแล้วก็มีความน่าอยู่เพิ่มมากขึ้นก็เหมือนเป็นการได้ปรับฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของเราให้มีความน่าอยู่นะคะอาจจะถึงฤกษ์ที่ต้องทำความสะอาดบ้านนะจัดบ้านใหม่นะคะนะจัดให้มันเป็นระบบระเบียบดูโล่งนะโปร่งสบายตามันก็เป็นการได้ดึงพลังงานดีๆเข้ามาภายในบ้านของเราทำให้ คนในบ้านอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็เกิดโชคลาภนะที่จะบังเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็ได้นะคะก็เป็นสิ่งเป็นเคล็ดลับดีๆนะที่อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีเมษนะคะดวงความรักนะสำหรับคนมีคู่นะคะก็สดใสดีนะเป็นช่วงที่คุณสองคนรักกันดีคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะก็จะเป็นความรักที่ดูมีความสุขแล้วก็มั่นคงขึ้นเรื่อยๆบางคู่อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายมีความชัดเจนในความสัมพันธ์คบหาอยู่กับใครก็อาจจะเป็นช่วงของการเปิดเผยความในใจเป็นความรู้สึกที่แสดงถึงความชัดเจนนะที่มีต่อกันก็ได้หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รู้จักกับคนไกลอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษารู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ก็ได้นะยิ่งถ้ารู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะคะถ้าไม่แน่ใจก็ให้เพื่อนนะให้คนรู้จักช่วยดูช่วยสแกนให้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะเพราะว่าสมัยนี้มิจฉาชีพนี่เยอะเหลือเกินบางคนนี่อาจจะไม่ตรงปกด้วยนะต้องระมัดระวังคือมีความรักได้แต่ก็ต้องมีสติอย่าให้ใครมาหลอกเราได้นะคะเรื่องของสุขภาพก็อาจจะระวังเรื่องของอาการปวดนะปวดตามเนื้อตามตัวปวดหลังนะคะ พวกออฟฟิศซินโดรมต่างๆ บางคนนั่งทำงานทั้งวันเลยนะตั้งแต่เช้ายันเย็นก็ต้องลุกขึ้นมาบริหารร่างกายบ้างนะคะนะอาจจะเอ็กซ์ไซส์เล็กๆน้อยๆนะเดินไปสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกบ้าง เพื่อจะได้ทำจิตใจผ่อนคลาย ร่างกายได้รู้สึกดีนะคะ มันก็ต้องมี ออกกำลังกายบ้างนะที่จะช่วยทำให้บริหารร่างกายมันก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับปัญหาสายตานะงานที่ต้องใช้สายตาเยอะๆ อย่างเช่น ต้องนั่งหน้าจอคอมหรือจ้องมือถือนะทั้งวันเนี่ยต้องระมัดระวัง เพราะว่าค่าสายตามันอาจจะเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนก็ต้องไปตัดแว่นนะเพื่อทำให้การมองเห็นที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่อยากจะเตือนนะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ปิดท้ายด้วยไพ่พระพิฆเนศนะคะ empowerment นะก็ขอให้ชาวราศีเมษ จงเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธานะในตัวของคุณนะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะมีความโดดเด่นในตัว เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังขาดความมั่นใจนะคะ ก็จงเชื่อมั่นนะในความรู้ความสามารถของเรา ใครไม่เชื่อมั่นนะในตัวเราก็ช่างเขานะคะ เราจงเชื่อมั่นนะในตัวของเราเองศรัทธากับสิ่งที่ทำทำอะไรทำจริงนะคะ เพิ่มความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะยากเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเรามีความใจสู้ มีความพยายามที่มากพอ ก็มีโอกาสนะที่จะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณปรารถนามาอย่างแน่นอนนะคะนะก็พยายามคิดบวกกับตัวเอง คิดบวกกับสิ่งรอบตัวไว้ ใช้ทัศนคติที่ดีในการนำทาง ก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างที่ใจปรารถนา ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ